สวัสดีผมกันนัดเดียวนะผม วันนี้มาอัปเดต R45 นะผม อันนี้ก็เป็น R27 นะประจำนะผม ก็ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะผมเพราะว่าแหล่งซื้อลูกไม่ค่อยมีนะผมมันมีแต่แพงๆนะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะผมไม่มีขอเกี่ยวปอกนะ แต่อนาคตอาจจะทำขอเกี่ยวปอกนะผม เพื่อปลอดภัยนะผม ครับผมแต่วันนี้มาอัปเดตนะผม R45 นะ R45 คือแม็กผมยังไม่ทำนะผมไม่มีเวลานะเดี๋ยวเอาแม็กของ R27 มาใส่ก่อน ใส่ได้นะผมแต่มันจะเลยออกมาหน่อยนะก็ล็อกนะผมเนี่ย ผมทำล็อกไว้นิดนึงนะผมนี่ นะผม มันเข้ามาไม่สุดนี่นะก็ล็อกประมาณนี้ ครับผมตอนนี้ R45 ก็ไปเกือบ 90% นะผมเหลืออีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วนะผมก็ประมาณนี้ ครับผมมี ขอเกี่ยวปอกนะผมนี่นะผม ขอขยับได้นะเป็น เดี๋ยวหาอะไรเขี่ย นี่นะผม ขยับได้นะผมไม่มีคอนเลยนะไม่มีคอนขึ้นลงเลยแน่นฟิตๆปังๆเลยนะผมเนี่ย ก็ เกือบเสร็จนั่นนี่ผมเจาะใส่สลักใหญ่นะผมนี่สลักมันอยู่ที่3 มิลนะผม3 มิล นี่นะผม แล้วก็ขัดเป็นเงาวิ่งเลยนะผม นี่นะผมประมาณนี้ เข็มสั้นนะผมไม่ยาวมากประมาณนี้ สามารถเช็คลูกกันนะผมนี่ สามารถยิงเล่นได้เลยเพราะว่าเข็มผมออกโผล่มานิดเดียวนะไม่ชนลำกล้องแน่นอนนะผมเนี่ย โผล่ออกมาน้อยมากๆนะ มองแทบไม่เห็นนะผม เนี่ยโผล่ออกมามองไม่เห็นเลยนะผมโผล่นิดเดียว โผล่น้อยมากทำให้สามารถยิงเล่นได้ไม่ต้องกังวลนะผมว่าเข็มจะเป็นอะไรนะ ยิงได้เลยเนี่ยลำกล้องไม่มีเป็นรอยแน่นอน เดี๋ยวมาลองดูระบบนะผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะว่าจะ ติดขัดอะไรดีหรือเปล่านะระบบการคัดปลอกนะผม นี่นะผม ติด หมดแม็กสไลด์ไม่ค้างนะผม เดี๋ยวอนาคตนี่ก็จะทำหมดแม็กสไลด์ค้างนะของ R45 น่าจะทำง่ายนะผมเพราะว่า แม็กมันอยู่ต่ำนะนี่ แล้วก็ไอ้นิ้วนิดเดียวเองน่าจะผ่าแม็กนิดหน่อยๆนะผมแต่ ผมคิดอยู่เลยว่าจะใช้กับแม็กแท้หรือแม็กพับดีนะผมแต่ผมคิดว่าแม็กพับดีกว่านะ แม็กแท้ไม่ไหวซื้อนะผมต้อง 3,000 นะผมไม่ไหวซื้อแน่นอน ซื้อมาต้องมาตัดอีกนะผม ส่วนแม็กก็เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆก็จะมาทำนะผม การพับแม็กผมอาจจะทำคลิปนะผมแล้วก็ เปิดให้แบบว่าสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกดูได้นะผมเข้าไปดูการพับแม็กได้นะ อาจจะนะผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมเอาอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาลองดูระบบคัดปอกอีกรอบนึงนะผม6 นัดนะผมนี่ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับผม ดึงไม่ออกล็อก นี่ครับผม ใส่ลูกแล้วก็ปุ๊บนี่เข้ารังเพลิงนะผมนี่ ดึงออกมา แล้วก็เดี๋ยวมันจะโดนขาเตะบอกนะผมแล้วก็ลูกจะปลิวออกมาข้างนอกนะ นี่ประมาณนี้แล้วปล่อยป้อนเข้าไป นี่นะผมนี่ ขาเตะปอกนะผม นี่นะผม คือสปริงไกหลอดน่าจะนิ่มไปนิดนึงนะผมทำให้ลูกกระดกขึ้นนะ มันเข้าลำกล้องไม่ทันนะผมหรืออาจจะเป็นปัญหาอื่นๆนะผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ปัญหาเลยนะผมทีนี้ หลุดแล้ว นี่นะผม เนี่ยครับผมลูกสุดท้ายชอบเป็นอย่างนี้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผม เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ ตอนนี้ลูกอัมสกองผมก็หมดไปแล้วนะผม ไม่มียิงแล้ว มีแต่ลูกยี่ห้ออื่นนะผมมันอาจจะสับสองทีนะเพราะว่าตูดลูกมันแข็ง อัมสกอร์ตูดลูกมันนิ่มนะผมมันทำให้ ไล่ระบบง่ายกว่านะ แต่ถ้ายิงสนุกสนุกก็ได้นะผม อาจจะมีติดติดขัดมั่งสำหรับ ลูกยี่ห้ออื่นๆนะผมแต่ต้องหาวิธีไล่สปริงไล่ดีๆก็ใช้ได้นะผม ปุ๊บนี่ ทำหน่อยนะผมเนี่ย กดลงไปแล้วปล่อย เนี่ยนัดสุดท้ายมันชอบเด้งขึ้นนะผม เดี๋ยวลองคัดปล่อยอีกทีนะผมเดี๋ยวไปลองเทสยิงกันสัก3 นัดนะเดี๋ยวลองคัดปล่อยอีกทีนึง อาจจะยังไม่คล่องยังไม่ลื่นมากนะผมเพราะว่าเพิ่งเสร็จใหม่ๆ ดูผมบากล่องนะผมเนี่ยเป็นของขาเตะปอกนะตอนถอดออกแล้วไม่ต้องดึงขาเตะปอกออกนะผมสามารถถอดออกได้เลย นี่นะผม ปึ๊บ ปล่อย ดึงปล่อย หมดแม็กนะผมเนี่ย ลูกอันนี้มันด้านมันนะเป็นลูกอัสกอร์นะผมเลยผมก็มา test เนี่ย มา test ระบบนะผมเล่นไปเล่นมามันยังไม่ติดเลยนะผมเนี่ย ยังไม่ติดเฉยนะ ยังไงก็ยังไม่ติดนะ มันเหมือนกับรอยลูกปอกไปแล้วพอมายิงซ้ำยิงไม่ติดนะผม รอยไล่เข็มนะ มองอาจจะมองไม่เห็นนะเลยผมไล่เข็มนะผม <coughs> นี่เข็มก็เจียเสียไปนะนิดนึง เจียเล็กไปนิดนึงนะผมเนี่ยเสียเลยยังไม่ติดเลยนะผม แต่ผมจะมา test ยิงเป็นลูกยี่ห้อนี้นะผม SB นะของสีม่วงนะผม แต่ลองยิงสัก3 นัดพอนะผมเพราะว่าตอนนี้ลูกมันหายากนะ เดี๋ยวยิงสัก3 นัดพอนะผมไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะ ก็เหลือไม่มากนะผมเดี๋ยว อาจจะไม่ค่อยมีคลิปยิงนะผมช่วงนี้ หาซื้อลูกยากนะผมไม่มีแต่ลูกราคาแพงๆนะ ไม่ไหวนะผม อาจจะสับ2 ทีนะผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า ตูดลูกมันแข็งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม เป็นปลอดภัยนะผม หันหน้าไปทางทิศที่ปลอดภัยนะผมกดลั่นไกใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่า จะยิงติดยิงได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวไปแหล่งเดิมกัน ครับผมมาแหล่งเดิมละ R45 นะผมลำกล้องมันสั้นนะนี่สั้นประมาณนี้นะผมคือเสียงมันดังมากนะดังกว่า R27 อีกนะผม เดี๋ยวมาลองดูกันนะผมว่าจะยิงติดยิงได้หรือเปล่า มาดูนะผม นัดแรก สับไม่ติดนะผม ครั้งที่สอง ต่อนะผม ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดนะผมมาดูกัน ปอกติดนะผมนี่ ปอกน่าจะติดนะลูกอยู่นี่2 ลูกนะผม ขายแกะปอกดึงไม่ออกนะผม ติดแน่นนะ ขายแกะปอกดึงไม่ออกนะผม เดี๋ยวผมไปเอาอะไรมาให้ออกสักครู่นะผม ครับผมเหมือนอาจจะต้องขัดรังเพลิงหน่อยนะรังเพลิงเป็นรอยนะผมเนี่ย เป็นรอยเยอะอยู่พอสมควร เหลือ2 นัดนะผมลองดูกัน ต้องขัดรังเพลิงเพิ่มนะครับผม ครับผม หมดแม็กนะครับผม อาจจะสับ2 ที่หน่อยนะเพราะว่าตูดลูกมันแข็งนะผมถ้าเป็นลูกอัลโซกอร์นี่คือ น่าจะยิงปกติดีนะผม แต่ผมหาซื้อลูกอัลฟากอร์ได้แล้วก็จะมารีวิวให้ดูใหม่นะผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมเพราะว่า เสียงมันดังนะผมพอได้แล้วลูกน้อยด้วยกันเลยคงจะไม่ได้ระบบต่อนะผมคงพักไว้แค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะผมเดี๋ยวจะมาอัปเดต คลิปเรื่อยๆนะผม ไปต่อนะผม เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัพคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะผมถ้าชอบฝากกดติดตามมาด้วยขอบคุณครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ